สวัสดีครับทุกคนนะครับเช้านี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จศรีราชานะครับ ก็เป็นการนอนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศ วิวของโรงพยาบาลที่ตึกใหญ่ๆสูงๆนะครับ เป็นวิวทะเลวิว100 ล้านเนาะมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในเช้านี้นะครับ ครับอัปเดตในตัวขบวนการเจาะเลือดนะครับ ก็หมอสั่งเจาะเลือดเยอะมากนะครับ เยอะจนเกินสิทธิประกันสังคมที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งถือว่าตัวนี้เราก็ต้องจ่ายเองนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เกินมาก็ 3,235 บาทนะครับ ตัวนี้เกินจากประกันสังคมที่เขากำหนดไว้ ซึ่งไม่สามารถเบิกสิทธิประกันสังคมตัวนี้ได้นะครับ ก็ต้องไป ทำสิทธิ์ บังเอิญว่าที่ทำงานจะมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิตนะครับของ AIA เอาไว้ก็เลยต้องเอาบัตร AIA เนี่ย ไปสมทบ เพื่อให้มีการเบิกจ่าย เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกที่เรา นอนโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีฝนตกก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะเพราะว่าอยู่ติดทะเลนะครับ ฝนตกแรงนะครับ พอเช้ามาเราก็จะเห็น สายรุ้งทะเลนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ จะเป็น สีรุ้งนะครับ เป็นเราเรียกว่าสายรุ้ง ที่เกิดจากฝนที่ตกผ่านไป แล้วก็มีอากาศเนาะที่ทำให้เกิดรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นก็มองผ่านหน้าต่างโรงพยาบาลสมเด็จนะครับ นี่ก็เป็นวิวสวยๆนะครับสำหรับผู้ป่วยที่นอนพักดูวิวเพื่อให้ บรรยากาศในการรักษานี้รู้สึกจะ ทางจิตใจจะดีขึ้นไปด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น หน้าน้ำอ่าวไทยนะครับ ซึ่งอยู่ตรงอำเภอศรีราชาเนาะจะเห็นว่าจะอยู่ใกล้ๆกับแหลมฉบังใช่ไหมครับ ก็จะเห็นเรือขนาดใหญ่จอด เรือที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะ จอดเพื่อที่จะขึ้นท่าเรือแหลมฉบังนะครับ จะเห็นไหมครับว่าที่เราซูมเข้าไปเรือจะหันหน้ามุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแหลมฉบังเตรียมขึ้นของในตอนเช้าๆนะครับ ขึ้นของลงของนะครับ เพราะว่า ท่าเรือแหลมฉบังก็เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ของภาคตะวันออกนะครับ ก็มีการขนส่งทั่วโลกเนาะที่มาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นลิบๆอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นท่าเรือนะครับ การนอนโรงพยาบาลครั้งนี้เราทำหัตถกรรม ทางการแพทย์อะไรไปบ้างนะครับ ก็1ก็คือเจาะเลือดเจาะเยอะมากเนาะ แล้วก็ตรวจทุกโรคไม่ว่าโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ ตรวจทุกอย่างนะครับ เพราะคุณหมอต้องการ หาสาเหตุให้ชัดเจน 2นะครับ ก็จะไปสแกนสมองด้วยไฟฟ้านะครับ เขาเรียกว่าสแกนสมอง 3 ก็มีการฉีดสีเข้าไปดูนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ผิดปกติไหมนะครับ ฉีดสีนี้ทรมานแป๊บนึงนะครับ มันจะ เย็นๆช้าๆแล้วมันจะปวดตึ๊บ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 เหมือนสีมันวิ่งเข้าเส้นเราอะครับ มันก็จะทรมานนิดนึงนะครับ แล้วก็ มา จี้เส้นไฟฟ้านะครับ เราเรียกว่าจี้เส้นไฟฟ้า แต่ทางการแพทย์เขาบอกว่าลงเข็มเนาะ ฝังเข็ม ก็คือเอาเข็มจี้เข้าไปให้เส้นประสาทเรามัน กระตุก จี้มือทั้งสองข้าง แล้วก็เท้าทั้งสองข้าง แล้วก็ ปลายมือข้อศอก ปลายเท้า ข้อเข่านะครับ คือทุกเส้นนะครับ ท่านจี้ก็จะเริ่มจากไฟระดับต่ำไปจนไฟระดับแรง มันก็จะจืดเหมือนไฟฟ้าดูด เหมือนไฟฟ้าช็อตเราอะครับ แต่ถ้าตัวที่มันแรงมันก็มือแขนขาเราเส้นตรงที่เขาจี้มันก็จะ กระตุกมาก กระตุกมาก อย่างเช่น ตรงนิ้วชี้ นิ้วชี้ก็จะกระตุกมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นเนาะ ก็คือ ทรมานเหมือนกัน แต่มันเป็นแป๊บเดียวนะครับ เป็นแป๊บเดียว แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเจาะดูน้ำไขสันหลัง เจาะดูน้ำไขสันหลังเนี่ย ถ้าหาโรคยากลำบากเขาจะเจาะดูน้ำไขสันหลังนะครับ เพราะว่าน้ำไขสันหลังเนี่ย จะเป็นตัวที่เก็บกักเชื้อโรคทั้งหมดที่ มันมีในร่างกายเราเนาะ เขาก็เจาะ ตัวนี้จะทรมานมาก เพราะเขาจะเจาะแล้วเหมือนกับไฟฟ้ามันจะจืดไปที่เส้นประสาทข้างหลังเรานะครับ เพราะมันต้องผ่านกระดูกสันหลังเราเพื่อไปเอาน้ำที่มันอยู่ในไขสันหลังออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเจ็บมากนะครับ แต่ก็เขาจะฉีดยาชา ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเก็บน้ำ แต่จะทรมานกว่านั้นก็คือมันต้องนอน ท่าราบ ก็คือนอนท่าราบ ราบไว้เพื่อ กดตัวไม่ให้น้ำมันไหลออก แล้วก็ พอน้ำมันไหล ถ้าน้ำมันไหลเขาดึงน้ำไปแล้วน้ำมันจะไหลมาเลี้ยงที่เดิม แล้วน้ำในสมองเรามันจะไม่มีเวลาเราลุกมันจะหน้ามืดเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้ เขาก็จะให้นอนราบ 6 ชั่วโมงนะครับ 6 ชั่วโมงเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย ตัวนี้จะทรมานมาก นี่ก็คือการที่ ต้องตรวจหาสาเหตุให้ครบให้หมดนะครับ ก็ถือว่า ทำครบทุกอย่าง เนาะ เพื่อที่จะหาสาเหตุหลักๆในการเป็น ให้ชัดเจนนะครับ สายๆขึ้นมาแสงแดดก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือดูซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวพยาบาลเขามา วัดความดันวัดไข้ มา ตรวจสุขภาพมาสอบถามอาการอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนอยู่ที่เตียงก็จะนอนอยู่ริมฝั่งของหน้าต่างนะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าเตียงที่เรานอนเนี่ยเป็นห้องรวมนะครับเพราะว่าเราไม่อยากลำบากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องมาเฝ้าเนาะถ้าเป็นห้องพิเศษต้องมาเฝ้านะครับเพราะว่าถ้าเราใช้สิทธิ์ของ AIA แล้วก็ประกันสังคมเราก็สามารถใช้ห้องพิเศษได้นะครับเพราะ2สิทธิ์รวมกันมันก็จะเกินวงเงินที่นี่อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะพักห้องพิเศษได้แต่เราเลือกที่จะพักห้องรวมนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องลำบากกับคนอื่นๆที่มาเฝ้าเนาะเพราะห้องพิเศษมันต้องมีญาติเฝ้าเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยนอนอยู่ห้อง รวมนะครับ ห้องรวมของโรงพยาบาลสมเด็จก็ดูสะอาดมากนะครับแล้วก็ดูดีมากๆเตียงที่วางเป็นแถวจะวางแค่3เตียงนะครับต่อแถวซึ่งถือว่าระยะห่างค่อนข้างห่างและกว้างมากนะครับ นี่เราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบของทางโรงพยาบาลอยู่แล้วห้ามถ่ายภาพนะเราก็จะถ่ายแค่ภาพวิวข้างนอกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตก ครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกทะเลยามเย็นเนาะก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สวยงามไปอีกแบบเนาะยามเย็นนะครับเรือก็ลอยลำอยู่ตรง อ่าวไทย แหลมฉบังนะครับก็ยังเรือคันไหนที่ยังไม่ได้ขึ้นของลงของก็ยังอยู่นะครับก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะเพราะว่ากรมศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีการตรวจสอบในการลงของส่งของนะครับ ครับก็สวัสดีเช้าวันที่2นะครับวันนี้คุณหมอได้แจ้งให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับสรุปในการตรวจ ของเรานะครับก็ เป็น แพ้ภูมิตัวเองแล้วครับแต่มันเป็น ปลายประสาทอักเสบ เรื้อรังเนาะก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ตลอดเพราะว่าภูมิก็จะไปยิงตรงปลายประสาทเราก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะครับคุณหมอก็จะจ่ายยาสเตียรอยด์มาให้แล้วก็ยา ลดกรดมาให้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้เป็นค่าใช้จ่ายของ AIA นะครับที่เรานอนโรงพยาบาล 2 คืน 2 วันนั่นเองนะครับก็ตีเป็น 2 คืน 2 วันเนาะค่าห้องนะครับก็อยู่ที่ 3,200 บาทนะครับแล้วก็ค่าบริการอื่นๆนะครับ ลงมาเป็นยอดรวมค่าใช้จ่ายก็ 24,685 บาท 50 สตางค์ตัวนี้ก็จะเป็นของ AIA นะครับที่จ่ายเพราะว่าเรามีประกันชีวิตของที่ทำงานที่เขาทำให้เสริมกับประกันสังคมนะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องลำบากในการรับภาระค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเพราะถ้าเราจ่ายเองก็หนักเอาการเหมือนกันเนาะเพราะ ว่าก็ อยู่ในสถานการณ์ลำบากเช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ